สอนหแสนแสบช่วงสอบปากคำเข๋ไก่มากมากค่ะช่วงที่สของเรานะช่วงสอบปากคำใช่แน่นอนแล้วก็แขกรับเชิญเราประจำแท่นและนี่ค่ะน้องวันฟันแล้วก็คุณพานถูกต้องเราจะต้องสอบปากคำทุกอย่างทุกคำถามคือถามได้มากน้งน้องต้องตอบต้องตอบจริงๆใช่ไหม คือต้องตอบิจริงสิน้องก็เลยถามกลับบาว่าพี่ถามคำถามมีความจริงบ้างไหมพี่ก็พยายามหาความจริงอยู่แต่คำถามแรกต้องถามปันปันก่อนเลยว่าเห็นว่ามาเซ็นสัญญาทางแกรมมี่แล้วใช่ค่ะเซ็นกับแกรมมี่มาสักประมาณ3ปีแล้วสัญญาจริงๆกี่ปีคะไม่แน่น่าจะ ห้าหกปีประมาณนี้ไม่แต่ก่อนนั้นเนี่ยเราก็เห็นเนาะเขาเล่นละครอะไเลยใช่ไหมในช่วงช่วงที่เล่นละครเนี่ยเราก็เซ็นสัญญากับแกรมมี่อยู่ค่ะเสร็จแล้วกรมมี่เนี่ยก็ได้ให้เราไปเรียนการแสดงนี้ยค่ะ G X แสกเราเขาก็แบบว่าเออเนี่ยน่าจะพอเล่นได้นะก็เลยได้เล่นละครได้ชิมลังงานละครก่อนแล้วพอมางานเพลงเป็นยังอันไหนยากง่ายกว่ากันเออความจริงเนี่ยมันก็ยากง่ายแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าคือหนูว่าชอบฟังเพลงชอบเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะก็การเล่นละครเป็นอะไรที่ใหม่มากสําหรับหนูก็คือต้องฝึกฝนอีกเยอะส่วนงานเพลงเนี่ยก็ต้องฝึกฝนอีกเยอะเหมือนกันแต่ว่าเป็นอะไรที่เราคุ้นเคยเพราะอาจจะแบบคุณแม่ก็ทํางานเนี่ยคุณแม่ก็งานเพลงอยู่แล้วคือก็คือเอาตรงนั้นในสายเลือดของคุณแม่เราก็ได้รับมาเต็มเต็มแลร้องร้องเพลงแลวมีโอกาสแบบได้ไปอยู่หลังเวทีตอนเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ว่ามันก็เหมือนซึมซับมาอย่างทั้งท่านนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าเต้นไฟแล้ว ไฟแลบแป๊บแ๊บแป๊บแ๊บ๊บ๊บ,บ,บ,บเลย <c oughs> เลยเ่นไฟแลบ <c oughs> เอาหลับก็ถึงคำถามที่จะต้องถามทั้ง ท่านแล้วก็ปันปันแล้วนะคะเป็นคำถามที่วันนี้เรามีทั้งหมด3คําถามด้วยกออันแต่กติกาของเรามันง่ายมากๆเลยไม่ใช่อยู่ๆว่าจะตอบได้ทั้งสองคนทำยังไงกติกา,อาของพี่ก็มีอยู่ว่าพี่มีคําถามอยู่สามคำถามจะต้องให้ตอบความจริงเท่านั้นห้ามแบบจุ๊บแจ้งหอยสั่งห้ามโกโหกพี่อาจจะมองหน้าพี่หรือเอไอแต่บนน้พี่จ็ไม่สนใจต้องตอบความจริงแต่กติการคือต้องเป่ายิงฉุบคนที่ชนะก็ นั่งสวยๆต้องตอบความจริงแล้วเราจะรู้คำถามก่อนตอบยิงฉุดไหมครับรู้ตอนนี้รู้ตริงถามพี่บอกก่อนเลยให้เป็ยิงฉุดพี่ลาเราจะได้รู้ว่าอันไหนชนะได้อันไหนต้องชนะต้องแพ้เต็มกันปะเอาตรงๆตอนแรกกระทางทีมงานบอกว่าไงรู้ไหมยังไม่ต้องถามสิก็ให้เขาเป่าก่อนสิฉันบอกว่าความยุตทธรรมอยู่ตรงไหนฉันคือคนที่ยุนติธรรมี่สูจน์คุณผู้ชมก็อยากได้ฟังความจริงใช่เพราะะนเกิ์การของเรามอยู่ว่าที่เราเอ่ยไปเมื่อกี้นี้ คำถามแรกถามว่าสถานะหัวใจของแต่ละคนโสดอยู่หรือเปล่ามีคนสับจองหรือยังชนะไม่ต้องตอบใช่ไหมครับค้ามเตรียมฐาบต้องเป่ายิงสุกเอาปันปันแพ้ไปนะหนึเห็นไหมมันมันต้องตอบละเป็นไงคะ สถานะหัวใจก็เรื่อยๆค่ะมันเสียงสั้นๆเลยหลอกว่าคือเราจับตรงไหนได้บ้างเดี๋ยวนะสถานะหัวใจก็เรื่อยๆค่ะตื่นเต้นี่พวกก็ตื่นเต้นเรื่อยๆไม่ได้หมายความว่าไม่มีนะครับเรื่อยๆนี่คือมีเรื่อยๆยังไงยังไงไม่มีค่ะมีคนคุยไม่จ้าตอนนี้ ไม่ได้มีใครคุยที่รู้สึกว่าแบบเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องใช้เวลาเขาหนูว่าหนูเขาคงกลัวแม่หนูแม่เลย่านคุณแม่กว่าเธอแต่ว่าความจริงคุณแม่ใจดีมากแต่ว่าการเก่าเราต่างกันพิแพงได้ท้าวพันด้วยเดี๋ยวก่อนไม่เพราะว่าเรามีคำตอบที่แม่เด็ดนะที่ที่ถามเถอะตามข่าวตามข่าวพี่อยากรู้ว่ากที่รักสุดเจ๋งเร่นะสงการสงการนะสิสงการนะครับอ๋อสองคนนี้นะครอ๋อสองคนนี้ โอ้โห็ำดีนะข่าวเขาดีๆของเราเลยวันนี้กับวันนั้นต่างกันเลยนะแหมใครล่ะถามหน่อยฮัมันก็มีข่าวเนาะกับน้องดาพิมพ์ทองว่าสนิทกันแบบว่าเหมือนเป็นคนที่สนิทที่สุดมาตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ค่ะไม่เห็นใส่ตาเลยนะก็ใส่แว่นอะไรนะครับ ไม่เห็นจริงปกติมากมีรูปด้วยเออมีรูปอ่ะนี่รู้ไหมในสงการเนี่ยเออพี่พี่น้ำครับไม่ใช่คือคือจริงๆแล้วเนี่ยใส่ใส่แปนก่อนแล้วกันนะครับจะได้โกหกได้ด้วยไม่คือจริงๆไม่มีอะไรคือผมกับอ่าน้องเนี่ยเป็นก็เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนคงเยอะใช่มันก็เลยดีอนนี่ไงแล้วมันแล้วแบบพอดีก็ ต้องบอกว่ารู้จักกันในวันตอนช่วงสงกรานด้วยครับมันเป็นเทศกาลสงกรานใช่แล่นๆไม่เทศกาลนี้เป็นเทศกาลที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วใช่โดยเฉพาะผู้ชายอย่างเราเราก็ไปรู้จักกับผู้หญิงอย่างพี่ๆเลยเป็นยักษ์วันนี้ฉันเรียบร้อยสุดแล้ววันนั้นน่ะมีอีกคนนึงลืมเป็นผู้หญิงไปเลยหนุยหัวองผ่านไปแล้วคำถามแรกคำถามที่สองคำถามที่สองด เขาถามเลยเขาบอกว่าที่มาได้นะจุดนี้เป็นเด็กเส้นหรือเปล่าต้องหวังมฉุบกรไปเดินหนึ่งสองสามท่านก่อนเลยเป็นเด็กเส้นหรือเปล่าคะเพราะว่าเราก็เห็นคุณท่านมีผลงานต่อเนื่องตลอดเออเขาบอกว่าเหมือนเป็นลูกหลักด้วยแหละเพราะว่ามีงานต่อเนื่องตลอดตั้งแต่ตั้งแต่จบจบตามาก็คือไม่มีงานไม่มีวันหยุดเราทำงานทุกวันงานเยอะด้วยค่ะก็เอ่อก่อนอื่นก็ขอบคุณนะขอบคุณทุกๆคนที่แบบ คอยติดตามผลงานแล,นแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอตอนที่เราเป็นคนนอกวงการหมายถึงว่าเราก็ดูแล้วก็ชอบคิดว่าคนนั้นเป็นเด็กเส้นคนนี้เป็นเด็กเส้นแต่จริงๆแล้วพอเร,เราเข้ามารู้จักเราก็เลยรู้ว่าอ,อ๋อคนพวกนี้เขาจริงจังกับการทํางานมากกว่าเขาเลยมีงานอยู่จนถึงทุกวันนี้แล้วเราก็เลยแบบว่าเขาเรียกว่าใช้แบบนั้นบ้างแล้วก็เต็มที่กับงานที่เราทำแค่นั้นเองครับผมเออเนก็คือบอกแล้วว่าไม่ใช่เด็กเส้นแต่ว่าใช้ความสามารถ จริงๆนะคำถามไม่ต้องมาตั้งปากมิชุบกันหรอกเธอไกด์จะถามทั้งสองคนเลยปันปันหรือหนูเป็นเส้นหรือเปล่าเป็นลูกแฝสุบมาแล้วนะก็จริงๆนะไม่เลยก็หลายคนก็อาจจะคิดว่าเออเนี่ยเด็กเส้นแน่เลยเป็นลูกของพ่อแม่ในเรื่องใช่ไหมใช่ค่ะแต่ว่าความจริงเนี่ยกว่าหนูจะมาได้ออกซิงเกิลแรกอ่ะใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันในการฝฝึกนใช่่คะต้องสการสืเทสหนูโดนเรียกมาสกรีนเทสประมาณแบบ สามสี่รอบอะค่ะกว่าจะผ่านนะคือแบบรอบแรกแบบไม่ผ่านยังไม่ถึงอะไรเงี้ยค่ะคือหนูก็ต้องแบบพัฒนาตัวเองแล้วยิ่งเป็นลูกของคุณแม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะยิ่งทําให้เราต้องแบบตั้งใจเป็นสองเท่าอะเพราะมันแบบถ้าเราทําเสียไปมันไม่ได้เสียแค่เราคนเดียวมันคือคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะมันยิ่งทําให้เราต้องพยายามมากขึ้นไปอีกเห็นไหมครับตอบดีจริงๆแล้วเมื่อเกี้ยเขาก็ได้โชว์ก็ได้เห็นความสามารถเขาแล้วว่าเขาไม่ได้มาแบบเส้นคืออย่างที่บอกว่า การจะมาเป็นศิลปินนักร้องได้นยคุณผู้ชมมันต้องฝึกอะไรมาเยอะไม่ใช่อยู่ๆจะมายืนลิปซิงค์มันก็ไม่ได้ไม่ได้มันต้องเต้นต้องมีความสามารถทุกอย่างนะถามอีกหนึ่งอย่างคำถามเธอคำถามี่ถามน้องขอโทษนะคำถามนี้สะเทือนใจมากคำถามนี้นะคำถามว่าเห็นนั้งสวยทั้งหล่อแบบนี้ไปทำสตรีทกรรมาหรือเปล่า อันนี้ไม่ต้องหมายถึงตอบเลยถามเขาถามเราถามเขาทำเขาถามหน่อยไม่ทำค่ะเออยืนยันมหมยืนยันค่ะหลายคนเห็นว่าเออสวยสวยคุณแม่ไงสวยยืนยันว่าไม่ทำไม่ทำอ่าหันหลังหลอขนาดนี้มีพื่อมีเติมมีแต่งอะไรเปล่าไม่ครับ เออไม่แต่โยกสิคะโยกได้โยกทด้เลยโยกไอีกเลยอ่ะอ้าวอย่างนี้ก็ต้องถามถึงเคล็ดลับการดูแลตัวเองหน่อยนะปันอ่ะหุ่นเนาะหุ่นดีแล้วก็เต้นเก่งดูแลตัวเองยังไงบ้างครับก็ตอนที่เราเป็นนักกีฬายิมอย่างเงี้ยค่ะเราจะกินเยอะมากแต่เราเราก็จะผอมแต่เราจะกินเยอะมากเพราะเราออกกําลังกายแบบวันนึงมันห้าหกชั่วโมงเนี่ยค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไปออกออกกําลังกายน้อยลง เพราะว่าสมมติเราทำงานเงี้ยมันก็มันก็เสียงเงื่อนน้อยกว่าการออกกำลังกายเมื่อก่อนเราก็เลยต้องลดอาหารลงค่ะแล้วก็ทานผักผลไม้เยอะขึ้นค่ะใช่แหมเดี๋ยวที่บอกว่าเคล็ดลับของทั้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 งสองคนเนี่ยไม่ทำลาอาหารด้วยเห็นว่าดูแลตัวเองดีอย่างนี้มันมีเวลาแบ่งไงพมาะงานเรากูเยอะเห็นบินไปนู่นทีนี่ทีนั่นทีใช่ก็เอาเวลาที่แบบเขาเรียกว่าเวลาที่ว่างแบบเราก็จะไม่ไม่เอาไปคือพูดง่ายว่า โดยส่วนใหญ่ก็บางทีคิดว่าถ้าว่างตอนบ่ายอาจจะนอนใช่ไหมครับแต่ว่าเอาไปออกกําลังกายท่านกำลังจะบอกบุกกะว่าถ้าเกิดว่างสักก็ไปเถอะไม่ไไม่ไไม่ไม่ไม่ใช่แต่หมายถึงว่าแบบเวลามีนิดหน่อยผมก็ไปออกกําลังกายอยู่แล้วเป็นเหมือนคนเสรติดการออกกําลังกายไปนี่คือตัวอย่างนะที่ใครอยากจะแบบเออสุขภาพดีแข็งแรงหรือว่าอยากจะดูแบบบอดี้ดีๆหรือว่าแบบว่าคือเป็นคนที่แบบว่า วางสเกลชีวิตไว้ดีมากๆจริงๆผ่านไปแล้วพูดถึงกันดูแล้วตัวเองกลับมาเรื่องงานเพลงบ้างมีมีปล่อยมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ฟีดแบ็กเป็นไงบ้างคะก็ฟีดแบ็กดีกว่าที่คิดไ้เยอะค่ะคือตอนแรกเนี่ยเราก็ ทำเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราชอบเฉยๆค่ะเราแบบ r รี u e s ้ว่าเราอยากจะเต้นเพราะเราชอบเต้นแต่ว่าเกิดแบบพอเพลงปล่อยออกมาแล้วมีติดช้าติดอะไรค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันนะคะหนูกับพี่พลก็งงพี่พลก็บอกอ้าวติดได้ไงวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะโดยเฉพาะแฟนคลับพี่ฮั่นที่คอยแบบติดตามแล้วก็สนับสนุนพวกเราเยอะขนาดนี้ค่ะนะคะัล้วฮั่นแหละเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับดีอย่างนี้รู้สึกไงจ๊ะก็ขอบคุณแฟนคลับ ผมนะฮะแล้วก็แฟนคลับน้องมันปันแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่รักความสนุกสนานแล้วก็มาติดตามผลงานของพวกเรานะครับก็หวังว่าผลงานนี้จะทําให้ทุกคนอยากเต้นตามแล้วก็ติดตามผลงานของพวกเราต่อไปครับ<อ>ถามอีกหนึ่งกระแสเขาก็มีเมากันมาเพราะก่อนใน,นคุณฮั่นก็จะกับคุณแกรนอพอมากับน้องมันปันเนี่ยกดดันบ้างไหมฮะทำงานพี่ฮั่นก็ความจริงเนี่ยเราก็พอเราจะทํางานในวงการเนี้ยค่ะก็เหมือนพยายาม จะคาดหวังอยู่แหละคาดไว้อยู่แล้วค่ะว่ามันน่าจะมีแบบปัญหาเครือเปรียบเทียบกดดันแล้วก็พยายามไม่กดดันตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามจะทําหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพราะว่าความจริงแล้วสิ่งสําคัญที่หนูหวังไว้ก็คือทําทํศสกยภาพหนูให้เต็มที่แค่นั้นก็พอแล้วค่ะคือคือหลังจากที่ซิงเกิลออกมาแล้วเอวีออกมาแล้ว่ะฮ่านขาหลายๆคนก็คือพิกัน เอวีอ๋อนะเอวีเอวีไม่ใช่เอวีมันไม่ได้ใช่พี่พี่ว่าพี่ออกถึงูกนะเอวีนะกระแสถามหน่อยกดดันหรือเปล่าเพราะคนก็เอาไปเปรียบเทียบกับแกร์คือแต่ละคนก็มีเขาเรียกว่ามีความใช่มีแนวทางที่แตกต่างกันออกไปอย่างน้องวังตันเขามีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปผลงานที่มันออกมามันก็แตกต่างกันเหมือนกันนะครับคือมันก็คงต้องพูดเหมือนอย่างที่น้องังตันพูดอีกแหละว่าเรา ไม่สามารถห้ามความคิดเขาได้แต่ว่าเราแค่ทําผลงานของเราให้มันออกมาในรูปแบบใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆดีกว่าครับอืมอนนไม่ธรรมดานะจ๊ะอ่ะเอางี้ละกันให้ฝาก,ฝากซิงเกิลใหม่อันนี้หน่อย้วใครชอบดาวโหลดอะไรยังไงเช<อ>ิญเลยต้องบอกเยเชิญค่ะค่ะก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะคะ,ะ,คะชื่อว่าเพลงสักกนิดเป็นการเอาเพลงสักกนิดของพี่ทาทาเนี่ยแหละค่ะมาคัฟเวอร์ใหม่ให้ เป็นวัยรุ่นมากขึ้นทัน<ช>สมัยมากขึ้นแล้วก็เต้นมากขึ้นนะคะถ้าใครชอบเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ0 9สอค่ะแล้วก็ติดตามพวกเราได้ครับ<ห>ผมบาทาง Frontage นะฮะไอของ r r o t t g e นะครับผมก็ติดตามได้เลยแล้วก็ไอของพวกเรานะคะก็จะมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับผมรับรองว่าเพลงนี้ สร้างความสนุกให้ทุกคนได้แน่นอนโอ้โหตบมือหน่อยได้เลครับขอบคุณครับขอบคุณครับดูทั้งสองคนมากๆนะครับเอาไปฝึกซ้อมฝึกเต้นกันนะเพลงนี้นะเด่นๆเนาะคือพูดตรงๆเลยต้องฝึกล่ะต้องตต้้อองงเต้นให้ได้ล่ะเพราะว่ากาจะไม่ได้เดี๋ยวจะคุยกับอื่นเขารู้เรื่องอะไรโอเคเดี๋ยวพักเบรกปั๊บนึงช่วงหน้ากลับมาอยู่กับเราสองคนกับบุ๊กกรและสแตนเดียร์กับรายการสอนหนอแซนแซ่บสอนหอแสนแซ่บ